Boost 1บาร์นะครับ สวัสดีครับ SQUADChannel นะครับ มีอีกหนึ่งโปรเจกต์นะฮะสำหรับสาย B Turbo นะฮะก็ในวันนี้คือมีรถลูกค้า 1 คันที่เราจะไปทำในเรื่องของเทอร์โบนะฮะ ใครที่ชม B20 Turbo ของรถคุณพัดไปแล้วคันเกียร์ออโต้นะครับ อันนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับ นี่ก็จะมีอีกหนึ่งคันที่เป็น EK นะครับ มาดูเบื้องต้นกันเลยดีกว่า อันนี้เป็น B เกียร์ธรรมดาไม่ได้ จี๊ดจ๊าดมากแต่ขอแค่แบบสนุกกว่าเดิม เบื้องต้นเลยรถคันนี้เป็น EK 9 นะครับเครื่อง 16B นะฮะเป็น 16B Standard นะครับ เครื่องตัวเครื่องเนี่ยเป็นเดิมๆ standard เลยไม่ได้มีอะไรนะฮะเกียร์เป็นก็เกียร์เป็น 16B เช่นกันนะครับ คือในเรื่องของ การ modify ตอนแรกที่คุยกันเอาไว้เลยเนี่ยคืออยากจะลองเดิมๆก่อน เจ้าของอยากลองเดิมๆดูก่อนว่าเอ๊ะ ใส่ 16B แล้วเนี่ยมันจะจี๊ดจ๊าดแค่ไหนนะฮะแล้วก็ในเรื่องของกล่องเนี่ยจะใช้เป็นกล่องอะไรนะครับ ผมก็จัดสรรไปให้ในตามงบประมาณนะครับ ก็เริ่มมานะตอนนี้กำลังจะเอารถส่งไปร้านทำท่อนะครับ เดี๋ยวผมจะไปส่งให้ป้ารามอินทราเทอร์โบทำให้นะครับ ในเรื่องของส่วนของเขากับเดินระบบอินเตอร์ทั้งหลายนะฮะก็ที่เจ้าของรถเอา ชุดเทอร์โบมาให้แล้ว นี่ เป็น 0620G นะครับนี่เห็นรู้สึกว่าอัพใบมานะฮะ นี่เป็นใบ billet นะครับโข่งหลังเบอร์ เล็กมากเลย น่าจะเบอร์ 7 ไม่ก็เบอร์ 8 นะครับ ประมาณนั้นนะฮะ แต่เขาอันนี้ใช้ไม่ได้นะ อันนี้คือถอดจากรถคันไหนมาไม่รู้เป็นมือ 2 นะครับ ก็ตัวหัว wastegate เนี่ย wastegate จะเป็นของถ้าดูไม่ผิดน่าจะไทเอานะครับ wastegate เดิมในตอนนี้คือมันอยู่ boost ที่ 1 บาร์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปรับเปลี่ยนสปริง wastegate ใหม่ให้สปริงมันอยู่ที่ประมาณแค่ 7 บาร์ เอ้ย 0.7 พอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมานั่งไล่กันอีกทีหนึ่งหน้างานว่าเวลารถวิ่งได้แล้วเนี่ยอยากได้กี่ม้านะครับ แล้วก็ต้องมาดูส่วนของเครื่องยนต์ด้วยเหมือนกันว่า สดพอที่จะเพิ่ม boost หรือรับม้านั้นๆไหวไหมนะครับ ในส่วนของผมเองผมอยากจะให้เริ่มต้นสักประมาณ 300 ม้าก็พอนะครับ เพราะว่าคลัตช์แผ่นเดียวนะครับ แต่อย่างดีว่าพื้นฐานรถคันนี้แล้วเนี่ยยังมีคลัตช์ซิ่งมานะครับ แต่ว่ากล่องยังเป็นกล่องเดิมอยู่นะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวดูติดตามกันตอนต่อไปแล้วกัน มาวันนี้เราก็มาต่อสำหรับรถพี่โน้ตนะครับที่ ได้มาเซ็ตเทอร์โบนะครับตอนนี้อยู่ที่รามอินทราเทอร์โบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ารถไปถึงไหนกันแล้วนะครับเห็นป้าโทรมาบอกว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วผมเองเพิ่งจะมาดู <laughs> สวัสดีป้า
ครับสวัสดีครับ
ครับผมป้าพาไปดูรถหน่อยเป็นไงบ้างแล้ว
ครับ โอเคเสร็จแล้วครับ
อยู่ไหนอะ
หลังบ้านครับ
มาเลย ว้าว นี่ เสร็จเรียบร้อย wastegate อยู่ล่างเหรอป๊า
ไว้เกิดอยู่ล่างก็บอกที่บอกว่าให้อยู่ล่างก็อยู่ล่าง
โอเค ก็มี เขานะครับที่เป็นเขาแบบหงายใช่ไหมป๊า
เขาหงายเอาเทอร์โบขึ้นบน
เขาแบบเอาเทอร์โบขึ้นบน เทอร์โบขึ้นบนกับอยู่ล่างนี่มันต่างกันยังไงป๊า
มันแล้วแต่รถนะครับมันคือเอาที่ความสะดวกของลูกค้าแต่อยู่บนน่ะมันก็จะสวย
อ๋อ อ่าฮะ
เขามันขึ้นแมงบน
service อะไรง่ายกว่าใช่ไหม
แล้วก็ท่อทางท่ออากาศเนี่ยมันเราจะมี
ครับ
area ให้เดินง่ายกว่า
อืม
แต่ถ้าเราฟ้อมลงไปข้างล่างเนี่ย
ครับ
ท่อมันก็จะช้อนจากข้างล่างขึ้น
อือฮึปัญหาเลยเนี่ยป๊ารถไอ้ Honda เนี่ยที่มาเซ็ตเทอร์โบแบบเนี้ยส่วนใหญ่ปัญหามันเรื่องความร้อน ระหว่างเขาคว่ำกับเขาหงายอ่ะความร้อนเนี่ยมันจะต่างกันเยอะไหมป้าว่า
ไม่มีผลเท่าไหร่ครับมีผลที่เราทำไอ้ท่อตัวเนี้ยถ้าเราทำเล็กเกินเนี่ย
อือฮึ
ไอ้ท่อไอ้ header มาเทอร์โบเนี่ยถ้าทำเล็กเกินเนี่ยมันจะทำให้มันร้อน
header ครับ อ๋อเหมือนมันอั้น
ใช่แล้วก็การเลือกโข่งของตูดเทอร์โบเนี่ยถ้าเทอร์โบเราเล็กเกินไอ้ตูดโข่งเล็กเกินไอเสียจะคายได้น้อยก็จะทำให้มันร้อนเร็ว
ครับ ครับ อืม อ
ตอนนี้มันอยู่ที่การใช้งานด้วย
ืม ครับอ๋อสูตรคร่าวๆเลยป๊านี่อันนี้ถามเป็นความรู้ของหลายๆคนสูตร ของป๊าเนี่ยโครงหลังเทอร์โบต้องเบอร์อะไรถ้า step ใน B16 18 20เนี่ย
มันกะไม่ถูกกันแล้วแต่ที่เขาเอาไปใช้งานไง
อืม
อย่างเนี้ย ลูกค้าเอาเทอร์โบมาก็ใส่ตามของลูกค้าไป
ครับ อือฮึ
แต่ถ้าเป็นรถบ้านเนี่ย
ครับ
ตูดใหญ่มากไม่ได้เวลาเรายกแล้วมันจะรอรอบ
ครับ อือฮึ
ถ้าตูดรถวิ่งบ้านก็ขนาดนี้ผมว่ากำลังพอดีละ
กำลังดีนี่มันตูดเบอร์8แหละ
ใช่แล้วเราทำท่อไอเสียตัวนี้ใหญ่เนี่ยความไอเสียมันจะคายได้ดีกว่า
ครับ อ๋อ
อันนี้มันจริงๆตัวนี้มันแค่2 นิ้วครึ่งเอง
อ๋อครับ
แต่เราทำ curve มาให้เป็น3 นิ้ว
อ๋อตีใหญ่หน่อย
ตีใหญ่หน่อยตรงนี้ก็ลงไป3 นิ้วเดี๋ยวเผื่อที่ จะเปลี่ยนท่อก็จะตัดแค่ตรงนี้แล้วก็ไป3 นิ้วเลย
ครับแล้วในเรื่องของน้ำมันเลี้ยงเทอร์โบล่ะครับ
น้ำ
ป้าเอา
มันเลี้ยงเทอร์โบนี่เราก็เอาจากสวิตช์น้ำมันเครื่อง
อ่าฮะ
ทำเป็นเกลียวต่อจากสวิตช์น้ำมันเครื่อง
ครับ
เอามาเลี้ยงเทอร์โบ
อ๋อต่อวนเลย
เราก็ถอดแค่สวิตช์น้ำมันเครื่องแล้วก็เป็นตัวต่อสำหรับที่จะเลี้ยงเทอร์โบเนี่ยเป็นเกลียว
ครับ ครับผม อ่าฮะ
ไปเชื่อมไม่ได้ถ้าเชื่อมเนี่ยมีโอกาสแตกหักได้
อืมโอเค
อันนี้เป็นเกลียวขันเนี่ยมันก็โอกาสที่มันจะแตกไม่มี
ครับ นี่ต้องบอกว่าบางทีที่ปั๊บเลือกมาที่ ป๊านะก็คือปั๊บชอบงานที่เรียบร้อยแล้วก็งานที่สวย การดัดไร้รอยคอดก็ตามหรือว่าจะเป็นงานเชื่อมก็ตามที่เม็ดสวยๆแบบนี้นะครับ ผมว่า ที่ป้าเนี่ยสวยแล้วก็อยู่ในย่านของเราด้วย <laughs> รามอินทรา
อินเตอร์
แล้วอินเตอร์เป็นไงบ้าง
ก็วางข้างล่างพอดี
นี่ มองไม่เห็นเลย
ต้องมองจากตรงๆนะครับต้องมองจากตรงๆ
เรียบร้อย ฮะ
เพราะว่าอินเตอร์ต้องวางให้กลางๆมันจะได้รับลมได้ดี
แต่เรียบร้อยนะป้าเนี่ยจะว่าไป
ถ้าเราวางเอียงซ้ายเอียงขวาแต่นี่ท่อ
ครับ
อากาศทำ3 นิ้วสองข้าง
อ๋อครับ
เป็นเขาทำ3 นิ้ว
ครับ
ก็ทำตามใจลูกค้าครับ
อ่าฮะอ่าฮะ คิดว่าเราจะรอรอบไหมยังไม่ได้ลองใช่ไหม
ยังไม่ได้ลองแต่ไม่น่ารอเพราะว่าเทอร์โบมันใหญ่ เทอร์โบมันใหญ่
เทอร์โบนี่ถอดจาก EVO มา
ใช่
เจ้าของอะ แล้วท่อไอเสียแล้วครับ
ท่อไอเสียไปชนข้างล่างข้างล่างเป็น2 นิ้วครึ่ง
อ๋อครับ
ก็ลองดูก่อน
อือฮึ
ถ้าเกิดไม่พอก็ต้องขยายเป็น3 นิ้ว
แต่คือจริงๆแล้วเนี่ยตามคอนเซปต์อะคันนี้จะทำ จะขยับเพิ่มอยู่แล้ว
ใช่
คืออันเนี้ยยัดเข้าไปก่อนลองดูว่าจะไปในท่าไหนต่อแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเจ้าของไม่พอ <laughs> เดี๋ยวต้องเปลี่ยนไส้
ก็เปลี่ยนไส้แล้วก็ขยายท่อไอเสียเป็น3
กะทำ 600
นิ้ว
ใช่กะทำ500 600อยู่แล้วคันนี้นะครับฝากสตาร์ทให้ฟังหน่อยครับ เดี๋ยวหม้อน้ำก็จะต้องเปลี่ยน เฮ้ยเสียงเงียบกว่าเดิมเยอะเลย
เอาเบิ้ลๆหน่อย
คร่าวๆประมาณนี้
อันนี้สำหรับไปจูน
ครับเอาไว้ใส่ AF อ่ะป้าอย่าง คอนเซปต์เลยนะสมมุติว่ารถลูกค้าของผมจะเป็น Honda ซะเยอะลูกค้าถามมาค่อนข้างเยอะกับไอ้เรื่องการเซตเทอร์โบสมมุติว่าถ้าเป็นเครื่อง B เนี่ย ขับมาเลยเป็นเครื่อง NA ให้ป้าเป็นคนจัดเซตเลย ป้าคิดว่าจะอยู่ประมาณกี่บาทให้ป้าเป็นคนจัดทั้งหมด
มัน ทั้งหมดเลยมันอยู่ประมาณ 35,000 ถึง 45,000 อยู่ที่เราเลือกเทอร์โบ ประมาณต่ำสุดก็ประมาณ 35,000
เทอร์โบจีนหรือเทอร์โบมือสอง
ก็ได้หมดนะครับแต่ที่ว่าทีนี้ว่าถ้าอย่างเงี้ยเคสเนี้ยคือจัดเทอร์โบมา
ครับ ครับ ครับ
ก็อยู่ประมาณ 25,000อยู่ประมาณเนี้ยครับจัดของมาให้เราเงี้ยเราก็ขึ้นเขา
ครับ อือฮึ
เดินท่อไอเสีย
ครับ
เดินเขาไอเสียเดินอุปกรณ์ที่จะเกี่ยวกับเทอร์โบ
อือฮึ
ก็อยู่ประมาณเนี้ย 25,000
โอเค ประมาณนี้แล้วก็ในเรื่องอื่นๆควรเตรียมงบมาสักกี่บาทถ้าเกิดสมมุติว่ามาเป็น NA เลยไม่มีของมาเลยมาหาป้าเลยป้าเซ็ตเทอร์โบให้หน่อย
ของผมน่าจะจบประมาณ 35,000 อยู่ที่แต่ว่าเทอร์โบไม่ใหญ่ขนาดนี้นะเทอร์โบก็จะเป็นพวก T04
อ๋อฮะ
รถบ้านๆน่ะส่วนใหญ่ก็จะใส่ T04
ครับ บูตติดสักประมาณ
ก็
4,000
ใช่
4,000 บูตติดเต็มประมาณ 5,000 อะไรเงี้ยนะอันนั้นก็จะเป็นลูกเล็กขึ้นมาหน่อยและ
ใช่ ไม่รวมค่าจูนอ่ะค่าจูนก็แล้วแต่
ครับ
ก็เลือกสำนักจะไปจูนลอมจูนอะไรก็
บูทสักกี่บาร์วะ
ส่วนใหญ่จะ boost 0.6 ถึงบาร์หนึ่งอ่ะแล้วแต่ว่าลูกค้าความต้องการจะเอาแบบไหน
0.6 โอเคก็เท่ากับว่าในราคา 35,000 มีอะไรบ้างป้าขออีกที
มีเทอร์โบ
ครับ
ขึ้นเขา
ครับ
มีอินเตอร์คูลเลอร์
ครับ
มี blow-off
ครับ
มีชุดท่อไอเสีย
ครับ
มีพวกท่อเดินกองอะไรเนี่ยจุกจิกจุกจิกนั่นมันรวมหมด
อือฮึ นี่คือรวมแล้ว 35,000
ประมาณนั้น
ถูกเป็นขี้เลยถูกมาก
ประมาณนั้น
นี่ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ติดต่อป้ามาได้เลยที่รามอินทราเทอร์โบนะครับอยู่ที่กม
ครับ กม.6 ครับ
6กม6โอเคอ่ะป้าฝากเบอร์ป้าหน่อย
ครับ 081-6534317
ครับ ครับ นี่แหละแล้วติดต่อได้ทางนี้
ครับ ครับติดต่อมาคุยกันก่อน
นะ โอเคก็ปรึกษากับป้าได้จริงๆ
แต่ถ้ามีอุปกรณ์มาก็มาลดหลั่นกันไปว่ากันไปไม่เป็นไรถ้าอยากซื้ออะไรก็ซื้อมาไม่เป็นไร
โอเค โอเคก็เป็นท่านี้ถือถ้าเกิดว่าเป็นรถรุ่นอื่นๆล่ะ
มันราคาไล่ๆกันนะครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าอันนี้ไม่รวมค่าจูนกล่องนะเพราะว่าบางคนเนี่ยเอาลอมไปทำ
ครับ
มันก็จะตกหมื่นนิดๆแต่บางคนใส่กล่อง 3-4 หมื่นก็อันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลือกเอา
ครับเอา
เพราะส่วนใหญ่เราไม่ได้จูนก็ให้เขาไปจูนกันตามค่ายสำนักดังๆอะไรเงี้ย
ครับ อ่ะนอกเหนือจากสเต็ปเทอร์โบแล้วสเต็ป NA แล้วครับป้า
สเต็ป NA เราก็ทำ header อย่างเดียวครับของเราไม่มีอะไร header ทำชุดถ้อยเสีย
อ่าฮะ
รถบ้านรถแข่งรถซิ่งทำได้หมดนะครับ แล้วแต่ความต้องการของลูกค้า
ทำ นี่ก็คือถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำหรืออยู่ละแวกนี้ก็เข้ามาติดต่อป้าได้เลย
ครับ ครับครับยินดีครับ
เนาะป้ามีทั้ง header แล้วก็เดินท่อไอเสีย
ครับ
มีท่อไอเสียด้วยเช่นกัน
มีครับมีครับ
มีหมดทุกอย่าง
มีทุกอย่างครับ
เนอะก็นั่นแหละก็มาติดต่อป้าเอาละกันหรือถ้าเกิดว่าใครที่ ไม่ชัวร์ก็ติดต่อปั๊บมาก็ได้แล้วเดี๋ยวปั๊บพามาหาป้าเอง
ใช่ใช่ โอเคครับ
อย่างนั้นแล้วกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยป้าเดี๋ยวเอารถกลับไปลองแฮชแล้ว
ครับครับครับ ครับครับ
โอเคขอบคุณครับ มาถึงเวลาแล้วที่เราจะมาดู รถพี่โน้ตนะครับว่าเพิ่งขึ้น dyno ใช่เปล่าเพิ่งขึ้น dyno ใช่ไหมฮะ ใช่เพิ่งขึ้น dyno ใช่ไหมครับ ไม่รถผมอะ
มึงเมาหรือเปล่าล่ะ
ไม่เมา
ไหน
<laughs> กำลังเข้ามา
นี่ไงพวก
เฮ้ย โอ้โหมากันยกขนาดนี้เลยวะ
รอพี่อะ
ทำไมอะ เกิดอะไรขึ้นอะ
เขาเบอร์อยู่นั่นเดี๋ยวรอแป๊บนึง
อะไรเบอร์
น่าจะกินไปหลายแก้วว่ะเมื่อกี้เลยเบอร์
อะไรเบอร์
นี่หนึ่ง feeling
นี่กูมาให้กำลังใจนะเนี่ย แก้วล้างไข่
ร้านที่ดังที่สุดในเกษตรนวมินทร์
<laughs>
โอ้ย
แต่ตอนเนี้ยไม่เป็นที่อะไรมันวัสดุแจก
จริงเหรอ
มันบรึบอย่างเงี้ย มันไม่ออกไม่อักด้วย มันไม่แบบว่าใช้กล่องตัดด้วยมันไม่ยอมข้ามเลย
กำลังอัดไม่เท่ากัน ใช่ไหม
ใช่แต่มันไม่เท่ากันทั้งสูบเลยตั้งแต่แรก
แม่งเหมือนคันนั้นเลยเหี้ย
เฮ้ยเอาดีๆนะไม่เท่าแบบประมาณไหนคุยมันก่อนนะ
แล้ว ไม่เท่า ไม่เท่าคือ190 200 220แล้วก็225ใช่ป่ะใช่ไหม
ใครเช็คไม่รู้วันนั้นวันนั้นน่ะท่านี้เลย
ไม่ใช่วันนั้นกูประกอบแต่วันอันเนี้ยกูไม่ได้ประกอบ
ไม่ใช่ไอ้วันไอ้ของผมจูนขาดไปคันนึง
อ่า
ก็เบอร์อย่างเงี้ยผมก็ไล่เปลี่ยนสายหัวเทียนเปลี่ยนหัวเทียนเปลี่ยนผมแม่งหายเบอร์นั้นแหละสัตว์ ไฟไหม้เลยเฮีย
ไอ ISM ทำรถไฟไหม้ด้วยเหรอ
แน่นอนดิ
เฮ้ย
ผมจูนแรงอ่ะ
<laughs> เฮ้ย จูนแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
I tell you now you say ไม่เป็นไร
แดกเข้า ไหม เซมาเซ
No
เซมาเซ
no drink bro
<laughs> เสียงนี้เขาเรียกว่าปกติ แล้ว ปกติแล้วใช่ไหม <laughs> ต้องบอกว่ารถคันนี้เป็น 16B เดิมนะครับ แล้วก็กำลังอัดไม่เท่ากันทั้งสูบ แต่ว่า เครื่องอาจจะไม่ firm มากสักเท่าไหร่ แต่ว่า
เริ่ม
บาร์ห้าเฮียอะไรล่ะครับ
เออเนี่ยมันบาร์5อยู่เนี่ย
ใช่เหรอ
ผมเริ่มไม่เชื่อใจ Perfect B พี่แล้ว
จริงเหรอเนี่ย จริงเหรอเนี่ย
จริงดิ เดี๋ยวแป๊บนึงเฮียแม่งเริ่ม
ได้จูนไปแล้วไม่จบนะครับ เนื่องจากที่ ตัว wastegate นะครับ ที่ให้ปลาตัดสปริงมามันค่อนข้างสั้นไปนิดนึงหัวมันเลยไม่กด วันนั้นก็เลยต้องลงวิ่ง2 run แล้วลง เพราะว่า boost มันไหลอยู่ไปประมาณบาร์8ได้ ไหลเยอะไปหน่อยนะ วันนี้เราก็เลยเปลี่ยนสปริง wastegate เป็นสปริง 0.5 นะครับ ก็ตอนนี้วิ่งเรียบแล้วเมื่อกี้ผมออกไปลองมาแล้วนะครับ วิ่งเรียบแล้วอยู่ที่ 0.5 แล้วก็ผมตั้ง low boost ไว้ที่ 0.7 High boost 0.9 ถึง 1 บาร์นะครับ ต้องบอกก่อนว่าคือในเครื่องเดิมๆเนี่ยมันเค้นมากไม่ได้เยอะ เพราะว่ากำลังอัดมันค่อนข้างเยอะแล้วรถมันเป็น NA เนาะ ในส่วน step เดิมๆแบบนี้ที่ผมเคยทำ maximum เลยสำหรับผมเองเมื่อตอนเป็นรถไอจืดของผมนะ ถ้าใครยังจำได้อยู่นะ step แรกของผมคันนั้นน่ะอยู่ประมาณ 350 ม้านะครับ 350 ม้าก็ถือว่าลงพื้นถนนขับสนุกแล้วนะครับ อยู่ใน boost ประมาณ 1 บาร์นี่แหละนะฮะ แล้วก็ ถ้าเค้นไปมากกว่านี้ปัญหาเลยที่จะเกิด 1 เลย ปะเก็ตแลบ 2 เลยร่องแหวนของ ลูกสูบหักนะครับ อันนี้คือประเด็นแบบที่เป็นบ่อยๆนะครับ ลูกสูบก็เลย แล้วก็ชอบมีควันไหลออกมาเลยทันที ถ้าเกิดหลังจากที่มันเป็นแบบนี้บ่อยๆนะครับ ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดอยากขับสนุกก็อย่าไป boost มันเยอะ อย่าไปเค้นมันหนักมากนะครับ อันนี้ นี่คือในเครื่องของ step B16A และ B16B เมื่อปีที่แล้วที่ผมทำเอ้ยเมื่อ 2-3 ปีแล้วสิที่ผมทำไปนะครับ ก็อันนี้ step ใน step เดิม ส่วนรถของพี่โน้ตคันนี้เนี่ย step ต่อไปอ่ะมีอยู่ในใจอยู่แล้ว เพราะว่า แกทำพวกชุดท่ออินเตอร์ท่อเสียมารอไว้นะฮะไว้ว่าเดี๋ยวจะขยับ step ไป 500 กว่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยว วันนี้จะไป run ที่2อีกครั้งหนึ่งขึ้น dyno ครั้งที่2อีกครั้งหนึ่งว่า จะเป็นยังไงกันต่อไปนะฮะเดี๋ยวคอยติดตามดูแล้วกันนะตอนนี้คือ boost โอเคละนิ่งละผมไปลองขับมาดูแล้วก็ทุกอย่างค่อนข้างปกติดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว ต้องบอกอีกเรื่องหนึ่งว่าเครื่องยนต์คันนี้ไม่ได้ทำการ overhaul เลยแล้วก็เครื่องยนต์กำลังอัดไม่เท่ากันสักสูบอย่างที่ผมบอกเท่ากับว่าสามารถอาจจะระเบิดได้ทันที <laughs> นะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ไม่ได้สมบูรณ์นะครับไม่ได้สมบูรณ์แต่ถือว่า เอาพอประมาณไม่ต้องให้มันแตกแล้วกันไม่ได้เค้นให้มันแตกอ่ะเดี๋ยวรอถึง dyno แล้วว่ากัน จบแล้วเหรอ กูมาช้าไปเหรอ
ใช่
<laughs> กูมาช้าเกินไปเหรอ
รอพี่คนเดียวเลยเนี่ย
ช้าไปนานมากเลย
ขอ test run หน่อยดิอยากฟัง
ได้ดิ อ๋อไฟยาวกี่ศอกอ่ะ
เฮ้ย เลยครับ
ครับ
ทีเดียวก็น้ำมันหมดเลยใช่ไหมมาถึงอันนี้คือรอบครั้งที่2ที่ขึ้นนี่วิ่งกี่ run เองเนี่ยแป๊บเดียวเองนี่380เลยเหรอ ไอ้เหี้ย นี่ boost เท่าไหร่เนี่ย
95ไม่ได้ปรับ
ก็บาร์หนึ่งกูเป็นคนปรับหมดเลยทั้งหมดเลยนั่นน่ะ
ไม่ได้ปรับอะไร
เหรอ
ยังไม่ได้กดไฮเลย
ไอ้เหี้ย
ไม่ตอนแรก
นี่ low boost หรือ high boost low boost 0.7 อะนะ
ไม่พอรอบมันเยอะมันขึ้นไป0.9
0.9 ไง
อ๋อ ไม่งั้นก็ต้องหลีมันลงอ่ะ
จะดีลงเหรอ
กูว่ามันเยอะไปนะ ฟรีเหรอ
ยืนห่วงอย่างฟรีเลย
<laughs> ไม่เป็นไรงั้นก็ไปท่านี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวกูค่อยลด boost ลงต้องยืนเลยเหรอ
ไม่งั้นไม่ได้พี่มันฟรีฟรีอย่างเดียวเลย
แล้วความร้อนนิ่งไหม โอเค ต้องมีคนยืนทั้งสองคน <laughs> สามารถอาจจะระเบิดได้ทันที
อาจจะระเบิดได้ทันทีทันที
เมื่อกี้แบ็คเหรอโอ้โหไอ้เหี้ยนึกว่าแม่งไส้ไหลแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย400ไอ้บ้า อันนี้วัดเปล่าๆนะครับ ที่บูธ 0.5 เท่านี้แหละพอแล้ว เท่านี้แหละพอแล้ว โอเค จบกันไป สรุปเลยนะครับก็เนื่องจากตอนแรกเราตัดรอบตัดไว้จากครั้งที่แล้วคือ 6,000 รอบตอนแรกก็เลยตั้ง low boost ไว้อยู่ที่ 0.7 เพราะว่ามันรอบตัดที่เท่านั้นแต่พอว่าเราเปิดรอบเท่านั้นแหละมันไปเท่าไหร่นะ1 บาร์
0.95
0.95 ก็บาร์หนึ่งแหละตีไปประมาณนั้น
บาน
บาร์หนึ่ง low boost ที่1บาร์อยู่ที่
412 ม้า
412 ตัว <laughs> พอปิดปรับ boost เนี่ยเหลืออยู่แค่3เหลืออยู่ที่ 0.5 0.4 0.5 ก็จะอยู่เท่านี้แหละ317 ตัวเดี๋ยวผมไปหรี่ปรับ boost ลงเอานะฮะ
ข้างใน ส่งของให้เนี่ย
ก็ จบสิ้นสำหรับรถ standard ในเครื่อง B16B คันนี้เป็นเทอร์โบ อะไรวะ 06 20G 20G นะตูดเบอร์ 8 นะครับ ท่อดีเนี่ยทำเป็น3นิ้วเอาไว้เพื่อรอรับอนาคตนะครับในครั้งหน้าก็กล่าวว่าในปีหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่า พี่โน้ตขับจนชินจนเบื่อแล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยน ไส้ทำไส้กะ500กว่าอยู่แล้วนะครับคันนี้ในอนาคต จบสวยไม่มีอะไรเดี๋ยวเราไปเก็บรายละเอียดแล้วก็ใส่กันชนประกบพร้อมส่งรถครับผม วันนี้ก็ ISM จูนให้
เทคเหนือเทคคือ
เทคเทอร์โบ
แล้วเหนือกว่าเทคเทอร์โบอะ
ไม่รู้ละ
ล็อกเทคเทอร์โบ
ล็อกเทคเทอร์โบไว้
เทอร์โบ
กล่องก็เป็นกล่อง ROM นะฮะรถคันนี้
ไฟยาว8 ศอก
ไฟยาวสะใจมากเลยจบไปอีกหนึ่งคัน
ไป
เก็บรายละเอียดพร้อมส่งครับ <laughs> เรา
โคตรปุ๋ยเลย
ลิง Universal ฮะนอกจาก channel กูแล้วนะฮะ ก็จะมี channel ของลิง Universal ด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวกูสั่งให้ โอเคปะ3 2 action
โอเคครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ B16B Turbo นะครับ เครื่องเดิมไม่แกะไม่เหลือบูท1บาร์ล่อไป 412 ม้านะฮะ จบเจ้าไม่เล้าเหลือแล้วก็จัดไปแล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย
ครับ ตอนนี้เราก็ เอารถมาลองแล้วนะฮะอยู่ ปิด boost ก่อนนะเพราะว่า boost เดิมอ่ะ boost เดิมที่เมื่อวาน300ม้าเนี่ยอยู่ที่ boost 0.5 นะครับเอาแบบเหนียวๆก็คือประมาณ310กว่าตัวเองมั้งเมื่อวานเนี้ยนะ รถเยอะหน่อย ยังดึงไม่หลุดโลกนะ ดึงแบบดึงเรื่อยๆ อันนี้คือ boost 0.5 นะ ถือว่าขับกำลังสนุกนะ ถ้าเกิดว่า เราเปิด boost ที่ 0.7 ปุ๊บ แม่งละแบบโอ้โหเฮียแม่งเจ้าเข้าเลยอะสะบัดเลยเมื่อวานนี้แม่งขับข้ามเลนเลยอะแต่การที่เราทำเทอร์โบเนี่ย เราต้อง เซตช่วงล่างให้แม่นๆด้วยนะ เพราะว่า ขับหน้าเนี่ย เวลาแม่งเททีมันเทข้ามเลนออกข้างเลยนะทันที ก็เป็นรถที่ขับง่ายแล้วก็ ความร้อนปกตินะครับ ก็คือความร้อนไม่ขึ้นเลย แล้วก็แอร์เย็น ปกติด้วยเช่นกันนะฮะ ก็จะมีบ้างที่แบบว่าอาซัดหน่อยแล้วก็ปิดแอร์หน่อยเพื่อไม่ให้คอมแอร์มัน heat นะครับ เตือนเลยทุกท่านเลยเวลา ลูกค้าเห็นหลายคันที่เอารถเข้ามาให้เช็คเรื่องระบบแอร์นะครับ ก็เช็คเรื่องระบบแอร์เนี่ยปัญหาเรื่องคอมน็อกเนี่ยบ่อยมาก หน้าคลัตช์จับ หน้าคลัตช์ไม่จับบ้างเนี่ยก็เป็นบ่อยพังบ่อย เอาง่ายๆว่าคอมแอร์พังบ่อยเนี่ยเกิดจาก ซัดรอบสูงแล้วไม่ได้ปิด AC นะครับ นี้ต้องบอกเผื่อๆไว้ เผื่อว่าเพื่อนๆลืม ก็พยายามปิด AC กันด้วยนะฮะ ไม่ มันจริงๆเกียร์ 3ความร้อนคงที่นะ ซัดมา3เกียร์แล้วนะ ความร้อนคงที่ปกติ แล้วก็พี่โน้ตบอกเลยว่า step นี้เดี๋ยวขอวิ่งอีกสัก 3-4 เดือนก่อน แล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยน ชุดใหญ่ทำไส้กะเอา 500 กว่านะ ในเครื่อง B16 นะครับ อันนี้ก็คือใน boost 0.5 เดี๋ยวผมจะมาลองที่ boost 1 บาร์เลยแล้วกัน 0.9 ไม่ใช่ 1 บาร์คุณผิดจะกลับรถก่อน boost 1 บาร์นะครับ ดึงคนละเรื่องเลยวะ
ดึง แม่งดึงใจหายเลยอะ
แม่งแบบคือมันจะรู้สึกว่าจุกๆท้องไหม
เออมันเหมือนลืมอะไรไว้ตรงนู้นอะ
คือต้องบอกก่อนว่าแบบน้องๆไม่ค่อย ได้นั่งรถที่รถแรงๆสักเท่าไหร่ก็เลยจะไม่ค่อยเข้าใจกันกับรถเทอร์โบถูกป่ะ
ใช่พี่
อย่างการไม่ค่อยได้นั่งรถแรงๆไอ้อย่างเงี้ยแรง นะแรงเทอร์โบกับแรง NA ไม่เหมือนกันด้วย
ใช่
นะแรง NA ก็อย่าง K24 นั่งรถผมเงี้ยมันก็ มันระดับหนึ่งเว้ยแต่มันก็จะไม่เท่ากับอย่างเงี้ยเทอร์โบแม่งสะใจกว่าฮะ
แวบอย่างเงี้ยเออ
แม่งจุก หน้าตึงก็นั่นแหละหอมปากหอมคอนะครับสำหรับรถ B16B คันนี้ก็ เครื่องเดิมจับผูกโบเลยนะฮะ ก็เครื่องยนต์อาจจะไม่ได้สมบูรณ์มากนะแต่ว่าถือว่า ก็ขับสนุกมากพอสมควรนะครับกับแรงม้าที่ให้ไปตอนที่ส่งกันไปเมื่อวานนี้นะครับก็จบกันไปนะฮะสำหรับ 16B เซตเทอร์โบนะฮะในราคาของป้าน่ะถ้าเกิดว่าใครหอบของไปให้อ่ะก็อยู่ประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดว่าใครมาให้ผมจัดเซตให้อ่ะก็อยู่ราวๆประมาณ 50,000 กว่าบาทนะครับก็เป็นว่า สอบถามกันเข้ามาแล้วกันว่าอยากได้ step ไหน เอาแรงแบบไหนใช้งานยังไงนะครับรถคันนี้เป็น เทอร์โบ 06 GReddy นะ 06 20G แต่ว่า คันนี้อัพใบมาแล้วนะครับ ใบเทอร์โบอ่ะอัพมาแล้วนะครับส่วนกล่องเนี่ยรถคันนี้เป็นกล่อง ROM นะฮะผมให้เจ้าเหน่ง ISM นะครับเป็นคนจูนให้เพราะว่าโปรแกรมของเหน่งเนี่ยกล่อง ROM เนี่ยค่อนข้างจะเป็นยุคใหม่หน่อยนะครับไม่ได้ใช้ระบบไม่ได้ใช้แบบโปรแกรมเก่าซึ่งพอเวลาใช้โปรแกรมรุ่นใหม่ๆแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเสถียรกว่าแล้วก็ลูกเล่นค่อนข้างจะเยอะกว่านะครับ ก็โอเคจบสวยประมาณนี้นะฮะเอาเป็นว่าฝาก Squad Service Center ไว้ด้วยละกันแล้วก็อย่าลืมฝาก รถที่กำลังจะเข้าที่กำลังจะไปที่เราเตรียมงานไปงานของ Honda Face ด้วยเช่นกันเดี๋ยวคลิปหน้าติดตามเลยจะมี รถที่เตรียมไปงาน Honda Face หลายคันมากพอสมควรนะครับและปีนี้ จะแจกรถอะไรคอยติดตามชมดูแล้วกันนะฮะว่าจะเซอร์ไพรส์แน่นอนสำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนแล้วกันนะฮะบ๊ายบาย